กราบสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอก นายกสมาคม คนนอนนอกทุกคนครับ วันนี้วันที่ 20 นะครับ กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 ก่อนอื่นเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วย เมื่อวานไม่พูดเยอะ เจ็บคอ ไม่พูดเยอะเจ็บคอฮานอย แตกบนล่างชั้นบนชั้นล่างครับ รูดศูนย์ เจาะ 06 03 4เด้งอ่ะไหนใครถูกบ้างใครหนาวบ้างคอมเมนต์หน่อย ก่อนอื่นต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ สมมุติทั้งเรื่องเลย ใครถูกบ้างคอมเมนต์หน่อยครับ คอมเมนต์ให้อาจารย์ชื่นใจหน่อยอ่ะอย่าลืมถ้ารักกันจริง ขอคนละ2แชร์ได้ไหมอ่ะแชร์ทุกคนที่ดูตอนนี้เลยกดแชร์ครับปุ่มแชร์ นะครับ เพื่อแบ่งปัน ให้คนลำบากที่ไม่เห็นคลิปนี้ได้มาดูคลิปนี้นะครับ จะได้ถูกแล้วก็เฮงด้วยกัน โอเคเนาะแชร์ให้ด้วย วันนี้ลูกศิษย์เยอะ เป็นวันเสาร์ลูกศิษย์มาแก้บนเยอะมาตั้งแต่เช้าเหมารถตู้ เอาปัจจัยมาถวายดู เงินเต็มเลยวันนี้ เงินเต็มเลย เต็มเลย หลายคนถูกหลักแสน หลายคนถูกหลักหมื่น หลายคนถูกหลักล้าน บางคนถูกหลักร้อย มันแล้วแต่บุญวาสนา แต่อย่างน้อยคุณก็ยังถูก เพราะว่าหวยไทยก็3ตัวตรง 603 ตรงๆ ลาวก็ 8008 เม็ดเดียว เมื่อวานฮานอยบนล่าง คือมันไม่มีอะไรที่จะ perfect และแม่นกว่านี้แล้ว อาจารย์น๊อตตี้นี่แหละของจริงช่วงนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ คนดูอาจารย์น๊อตตี้น้อยนะครับ ฝากด้วย นะ แต่ว่าผมให้ฟรีแล้ว น่าจะแม่นที่สุดแล้วนะยุคนี้ช่วงเวลานี้นะครับ ฝากแชร์ให้ด้วย <coughs> วันนี้ก็คนเยอะผมก็ลุกมาทำหน้าที่เต็มที่ เดี๋ยวจะลงภาพให้ดู ลูกศิษย์เยอะ วันนี้ก็รับแขกตั้งแต่เช้า ผมยังไม่ได้นอนเลยนะฝากไปถึงคนที่ทักไลน์มาบูชาวัตถุมงคลนะครับ ขอโทษด้วย ตอบไม่ทัน นะครับ ตอนนี้เมื่อคืนนั่งตอบตั้งแต่ เที่ยงคืนจนถึง4 โมงเช้าเพิ่งหมดชุด2มาก็น่าจะค้างอยู่ประมาณ500ข้อความใครไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะครับไล่ตอบอยู่ทุกคนมันไม่ทันจริงๆนะผมตอบอยู่คนเดียวผมยังไม่ได้นอนเลยผมแอบไปงีบนิดนึงเมื่อกี้ ก็ขอโทษด้วยนะครับฝากบอกด้วยนะรอหน่อยนะรอหน่อยตอนนี้ดูใน YouTube ไปก่อนเด้อเดี๋ยวตอนเย็นได้เข้าครบทุกคนแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ส่วน TikTok โดนแบนอยู่เด้อ TikTok โดนแบนอยู่ดู TikTok สำรองไปก่อนอาจารย์น๊อตตี้2นะครับ ส่วน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้ง2ช่องด้วยนะครับผมเนาะ แล้วก็เพจอาจารย์น๊อตตี้ก็ตำหนักปู่ใหญ่อ.น๊อตไปเที่ยวอ.น๊อตศิษย์ปู่ใหญ่ก็ฝากแชร์ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวจะปั้น2เพจไปพร้อมกันวันนี้มีข่าวดีคือเฟซหลักไอ้ณัฐพงศ์สุพิษไอ้แว่นตาดำกลับมาแล้วคลิปนี้พูดจริงๆคือผมไม่สนับสนุนให้ไปเล่นการพนันนะ เนาะไม่ต้องไปเล่นนะครับผมพูดมาทั้งเรื่องนี่ฟังกันด้วย เบ้ยบอกคือแต่ดอกมาเล่นมึงมาบอกกูหาแต่แตกยังติสวัสดีครับพอดีไลฟ์สดอยู่ครับ ครับผม ครับผม ผมยังไม่ได้ลงครับผมต้องรอใน YouTube 5 โมงครับ ครับ ครับ ครับครับ ต้องรอครับใช่ใช่ครับยังไม่ได้ลงครับครับครับ ครับสวัสดีครับ ครับโทรก็ search ชื่ออ.น๊อตตี้ก็ขึ้นเลยครับ ครับครับ เดี๋ยวให้เด็กทำให้นะครับครับครับ ครับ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 สวัสดีครับ5 โมงครับ5 โมงครับครับสวัสดีครับ นะครับช่วงนี้กำลังฮิตผมรับแขกทั้งวันรับมือถือทั้งวันเจ็บคอด้วยตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเดินก่อนนะครับเพราะว่ายังมีลูกศิษย์ที่จะเข้ามา ไหว้ปู่อีกเดี๋ยวจะไม่ได้บอกหวยโอ้ชุดเดิม ชุดเดิมชุดเดิมนะครับ <coughs> ก็ อย่าลืมแล้วกันนะครับ696 692อันนี้ลอตเตอรี่มงคลมากไปหาซื้อไว้นะครับเนี่ยผมไปบริจาคให้โรงพยาบาลอันนี้สมเด็จ 190,000 บาทอันนี้กาฬสินธุ์ 180,000 บาทนะครับ หลายคนถามว่าทำไมเรียกอาจารย์น๊อตตี้นี่ อาจารย์น๊อตตี้นี่พ่อเอานี่พ่อของอาจารย์ นะครับนี่คุณพ่อ นี่ปู่ใหญ่นะครับ นี่พระเกจินะครับเรายืนไม่ค่อยดีโอเคเดี๋ยวเอาปากกากระดาษขึ้นมานะครับวันนี้จะให้แนวทาง เน้นๆละกันนะครับเพื่อจะ อย่าลืมนะรูดแล้วก็ตัดซื้อทุกตัวที่อาจารย์บอกอย่าไปคัดออก เพราะว่า ถ้าคุณคัดออกอ่ะมันจะไม่ได้นะครับอย่าไปคัดออกนะครับซื้อทุกตัวเน้นทุกตัวเลยอย่าไปคัดออกนะครับ เพราะเมื่อวานนี่บนล่างเราซื้อทุกตัวมันได้กำไรรูดและตัดมันได้กำไรแล้วเชื่อเพราะเราอาศัยบารมีของอาจารย์อยู่ไม่ใช่ อาศัยบารมีตัวเองทุนน้อยก็ซื้อตัวละน้อยๆสิตัวละ5 บาทมันซื้อได้หมดแหละรูดนะ ลงทุนไป190เอง เนาะอ่ะเชื่อผมสักครั้งแล้วคุณจะเป็นเศรษฐีหวยไทย603ลาว80เมื่อวาน บนล่างคือมันไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่ารวยอ่ะแชร์ให้หน่อยแชร์อีกแชร์อีกรอบอ่ะแชร์แชร์แชร์ นะครับ โอเคเอาปากกาขึ้นมาเลยโอเคพร้อมแล้วเนาะ พร้อมหรือยังนะครับไหนแชร์หรือยังเนี่ยโอ้แชร์แล้วเนาะโอเคขอบคุณนะเม้นด้วยเม้นด้วย อ่ะปากกากระดาษขึ้นมาเลยจ้า ปากกากระดาษขึ้นมาวันนี้ก็เดี๋ยวพาเดินดูสำนักสักนิดนึงนะครับใครจะมาเที่ยวนะครับ ก็มาได้ที่นะครับอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านโนนสามัคคีพิมพ์ว่าตำหนักปู่ใหญ่อ.น๊อตครับอันนี้คือผู้สร้างสำนักครับ พี่น้อยวรรณภาเบตคูมาเนี่ยก็ต้องมากราบมาไหว้ขอพรท่าน นะครับเพราะท่านถือว่าเป็นร่มโพร่มไทรของอาจารย์เลยนะครับ นะลูกศิษย์ก็ยังมีครับยังไม่กลับกัน <laughs> นี่ก็จะเป็นองค์พ่อปู่นะครับปู่ใหญ่นะฮะนั่งอยู่นั่น องค์นารอดนาคราชก็อยู่ตรงนั้นนะครับ และตรงข้างหลังนี้ก็จะเป็นองค์ดำแสนสิริจันทานาคราช นะครับเดี๋ยวเราไปชม ปู่กัน เนี่ย ตรงนี้จะเป็น องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชอันนี้องค์พ่อปู่นันตะแล้วก็พระนางอุสานะครับใครจะมาเที่ยวก็มาได้ตำหนักอาจารย์ก็จะร่มรื่นนิดนึง ร่มรื่นวันนี้มาแอปแบลนะครับใส่แว่นนะครับ เนี่ยคนก็ยัง มาจุดธูปขอพรอยู่ยังไม่หมดนะครับก็มาไหว้ได้นะครับตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น๊อตนะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนส่วนข้างในเนี่ย ข้างใน อันนี้ก็จะเป็น ป่าหิมพานต์ เป็นน้ำตกครับเป็นน้ำตก เป็นน้ำตก เนี่ยเป็นป่าเป็น ร่มรื่นชุ่มชื่นเดี๋ยวพาเดินไปดูสักนิดนึง ร่มรื่นชุ่มชื่นนะครับหลวงปู่สวง นะดู ร่มรื่นชุ่มชื่น ข้างหลังนี่ก็เป็น องค์พญาคันตสีเทวานคราช มีปลาด้วยปลาเล็กปลาใหญ่ปลาน้อยปลายุดไม่ใช่ ปลายุดไม่มี นะครับหยอกหยอกนะเห็นไหมมาไหว้ปู่ได้นะครับ สวยครับที่นี่ร่มรื่นร่มเย็น ร่มรื่นร่มเย็นนะครับตำหนักปู่ใหญ่อ.น๊อต อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์คนก็ยังเยอะอยู่นะครับยังไม่หมด นะครับถ้ำก็เห็นแล้วเนาะ <coughs> เดี๋ยวไปชมถ้ำ ไปชมถ้ำนะครับเอาปากกาขึ้นมารอเลย อาจารย์ขอนานๆมา มีองค์พ่อปู่ นะครับมาได้นะมาได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมถ้ำ หลายคนก็ชมไปแล้วแหละ หลายคนชมไปแล้ว วันนี้พามาชมอีกรอบ หอคอยก็มี นี่เดียวเป็นข้างในถ้ำ กำลังจะเข้าถ้ำนะครับ นี่คือบริเวณด้านในถ้ำ ลงสู่พญาเพชรพระนคราช ในถ้ำเป็นน้ำตก เย็นนะครับ มี ของดีมากมาย คุณค่าเข้ามานะครับน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา มีน้ำตกมีคนมาทำบุญเยอะแยะใครจะเอาเงินมาตั้งก็ได้นะที่นี่รอยพระพุทธบาทนะครับ น้ำตกทองคำอยู่กลางถ้ำ นะครับมี เข้ามาได้นะครับมาชมได้นะครับ เนาะอีกมิติหนึ่งคือมิติน้ำตก ถ้ำนารายณ์ ถ้ำนาคา นะครับส่วนไฮไลท์จะอยู่ตรงนี้ คนจะมาขอพรโหวันนี้คนมาเยอะเลยนะครับ ท่านอาจารย์แหม่มมาขอพรกันนี่คือพ่อของอาจารย์เจ้าของสำนักตัวจริงครับ ขอให้ลูกออนอนหายป่วยแล้วก็ลูกศิษย์ร่ำรวยร่ำรวยนะ เดี๋ยวจับของก่อนว่าพ่อจะให้ตัวไหน ในนี้สามารถจับขึ้นมานะครับ เพื่อลุ้นหวยได้นะครับ เงินเต็มเลยในข้อง ผมขอจับ2ตัวแรกที่ขึ้นมาเลย พ่อให้มา52 <laughs> พ่อให้มา52ติดไว้เลยแล้วกันเนาะ นะครับ ในถ้ำเสร็จ มาโผล่ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ย บอกไว้เลยว่างดงามอลังการนะครับ ใครอยากมาเที่ยวอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาเที่ยวได้เด้อเดี๋ยวจะเอาปากกาขึ้นมาพอแล้วบอกฮานอยกัน
อ่ะฮานอยฮอยะของเราวันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นเด็ดขาดนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบที่พูดมาเอาพูดให้ฟังเฉยๆว่ามันไม่ดีนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาก็กดแชร์ให้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์น๊อตตี้ด้วยนะครับ ใครรักอาจารย์ก็แชร์นะครับ ช่อง TikTok โดนแบนเดอร์ก็ดูช่องสำรองไปก่อนอ่ะฮานอยวันนี้ฟัน6รูด6ครับ เมื่อวานชั้นบนชั้นล่างเลย วันนี้ฟัน6รูด6ครับ61 64 63 60 67 แล้วก็ 68 ใครหาไม่เจอให้ไปใน YouTube พิมพ์ว่าอาจารย์น๊อตตี้จะขึ้นเลย TikTok ตอนนี้คนติดตามแสนกว่าแล้วแต่มันโดนแบนอยู่ ไม่งั้นคงหลายแสนเลยแหละ ไม่เป็นไร ใครหาไม่เจอไปใน YouTube อ่ะ 61 64 63 60 67 แล้วก็ 68 นะครับรูด6เด้อ3แมว 3 ตัว 614 613 617 614 613 617 ตัด 14 13 17 เล่นด้วย รูด 6 แล้วก็ตัดเล่น เม็ดเดียว 6116 ระวัง 19 เด้อโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ลูกศิษย์ทุกคนห่างไกลจากโรคร้ายโควิด -19 นะครับ ช่วงนี้ทั้งไทย 603 ลาว 80 เมื่อวาน 03 กับ 06 ชั้นบนชั้นล่างวันนี้ขอให้เฮงๆอีกรอบครับ ขอบคุณทุกคนใครรักกันก็แชร์นะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย
603เลขออก603
บ้า
เออ
ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิคการรูดนะครับ การรูดหวยนี่ก็คือง่ายๆครับ การรูดหวยนะครับ นี่มันได้กำไรชัวร์หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันรูดยังไงอาจารย์หนูได้ยินแต่รูดกับวิ่งเหมือนกันไหมรูดกับวิ่งไม่เหมือนกัน วิ่งคือวิ่งตัวเดียวเช่นเราวิ่งศูนย์นี่มันจะออกอะไรก็ช่างใน3ตัวนะมันจะไปอยู่หลักร้อยหลักอะไรก็ช่างเราได้แน่นอน แต่มันจะได้เช่นลงทุนไป100มันจะได้มา300ถ้าออกบนล่างมันจะได้ประมาณ400คือกำไรลงทุนเยอะแต่กำไรน้อยส่วนคำว่ารูดนะคะคำว่ารูดก็คือสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์นะครับสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์รูดศูนย์ก็ซื้อเลยครับรูดศูนย์หน่อยนะครับก็คือ01ไอ้00จนถึง09ครับ00 01 02 03อะไรประมาณนี้จนถึง09ไปกลับบนล่างด้วยนะครับมันจะเป็นทั้งหมด38ประตูแต่ถ้าแยกบนแยกล่างก็เป็นแค่19แต่ถ้าไปกลับบนล่างแล้วจะเป็น38ประตูเฮ้ยทำไมมันเยอะจังมันได้กำไรเช่นรูดศูนย์ไป10บาทเราจะลงทุนไป380บาท ถูกมานะครับถูกมาคือทุกวันนี้บางที่เขาก็จ่าย90บางที่จ่าย70อ้าวเราเอาคิดราคามาตรฐานคือจ่าย70อ่ะถูกมาก็ได้700ครับเราลงทุนตัวละ10บาทไป380ลบ380บาท เหลืออยู่320บาทครับนี่คือกำไร ลงทุนไป10บาทถ้ารูดศูนย์นะนี่คือกำไรคือ320บาท320บาทนี้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับกินข้าวได้กี่ข้าวเราอย่าไปซื้อเยอะเราถูกทุกวันเพราะหวยมันมีทุกวันเราซื้อแค่นี้เพื่อหวังกำไรแต่ถ้าที่ไหนจ่าย90จะได้กำไร520คือที่ไหนจ่ายเยอะมันจะได้เยอะกว่าเลยคือ520คือเรารูดแล้วมันจะออกอะไรก็ช่างเราไม่ต้องเจาะ แต่ถ้าใครอยากเจาะก็เจาะ6คู่นี้ให้นะแต่ความเสี่ยงมันจะเยอะขึ้นแต่ถ้าใครรูดคือชัวร์เหมือนอาจารย์นี่เช่นหวยไทยรูด9รูด9ไว้จบเลย ถ้าเราอยากได้เยอะขึ้นเราก็รูดเยอะไปสิรูดตัวละ100หมด 3,800 ถูกมาก็กำไร 3,200 ถ้าจ่ายบาท70นะที่ไหน90ก็กำไรอีกเท่าตัวเลยครับแต่ถ้ามันมาบนล่างงวดไหนนะเช่น0ออกบนออกล่างรอบนั้นนะเราได้คูณ2โอ้โหกำไรเท่าตัว หลายคนบอกว่าทุนน้อยทุนน้อยก็รูด5บาท ทุนน้อยก็รูด5บาทรูด5บาทหมดไป190ถูกมาได้350ลบ190ครับกำไร160เนี่ยคือก็กำไร160ก็ได้ค่าปลาทูอยู่แค่นั้นครับไม่ต้องคิดเยอะ รูดแล้วค่อยมาซื้อตัวที่ชอบ เน้นๆเอาเพิ่มเงินเอาแค่นั้นนะครับอาจารย์ฝากไว้เป็นแนวทางนี่คือเทคนิคการรูดนะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนลองนำไปใช้ดูเผื่อจะโชคดีก็ได้ครับสวัสดีครับ ครับเรามาร่วมขอขมากรรมกันครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับการขอขมากรรมคือการลดกรรมการตัดกรรมใครไม่เคยถูกหวยใครดวงไม่ดีมาร่วมกันขอขมากรรมฟรีๆได้ที่ ตรงนี้ครับอ่ะตั้งนะโมพร้อมกัน3จบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องตามนะครับกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิตจกัมมัง
สันติจกัมมัง
อสันจิตจกัมมัง
อสันติจกัมมัง
ขมันตุเม
ขมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวตุเม
ภวตุเม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วง เกินแก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับมีเมตตาจิต
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 เทิน นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ นะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับบทขอขมากรรมนะครับ ใครที่ดวงไม่ดีรู้ตัวว่าทำอะไรก็ไม่เคยถูกหวยมิตรสุยนะครับซื้อเลขกับบ่ถือการงานการเงินกับบ่ดีนะครับได้มาเท่าไรก็ใส่ไปเมิดนะครับก็ให้เขามาร่วมกันขอขมากรรมกับอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกได้ฟรีนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์น็อตคนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาลูกศิษย์ทุกคนไปเจอกันตอนเย็นขอให้เป็นเศรษฐีนะครับ อย่าลืมติดเลขรถอาจารย์ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ